สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีตุลค่ะ คนราศีตุลคนที่เกิดในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หรือคนที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ พอเรามองดูนะคะ คนราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม เราต้องยิ้มไปกับเขาค่ะ เพราะว่ามีดวงดาวมากดวงเลยทีเดียวนะคะ ที่โคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะ ภพลาภะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงโชคลาภที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด สิ่งที่ได้มาแบบไม่คาดคิด แต่บางครั้งนะคะ สิ่งที่เราได้มาไม่คาดคิด อาจจะพึงประสงค์หรือไม่พึงประสงค์ก็ได้นะคะ เขาก็จะเข้ามา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจีราจะพยากรณ์ต่อไปให้นะคะว่าสิ่งที่พึงประสงค์กับไม่พึงประสงค์นั้นมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะตอนนี้เราก็มาดูเลยนะคะว่าดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าไปในภพของลาภะของคนราศี ตุลในช่วงนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ดาวดวงแรกเลยค่ะ ก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารมาจากภพการเงินและภพคู่ครองหรือภพหุ้นส่วน หรือเพศตรงกันข้ามของชาวราศีตุลค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นช่วงเดือนสิงหาคมก็จะมีเรื่องการเงินการทองเข้ามานะคะ แบบไม่คาดคิด เพศตรงกันข้ามเข้ามาแบบไม่คาดคิด หรือ อีกนัยยะหนึ่ง เพศตรงกันข้ามที่เข้ามาที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวย หรือเพศตรงข้ามที่เข้ามานำโชคลาภเรื่องการเงินและสิ่งของมาให้เจ้าชะตาแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า คนราศีตุลนี้นะคะเขามีดาวการเงินและดาว คู่ครองเป็นดาวดวงเดียวกันถึกค่ะ คือดาวพระอังคาร อ่ะต่อไปนะคะเราก็มาดูดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธมาสิงสถิตในภพลาภะมาจาก เรือนสุภะกับเรือนวินาศ อาจจะหมายความว่า ก่อนหน้านั้นนะคะ เจ้าชะตานะคะเคยมีการฟ้องร้องเรื่องเอกสาร ฟ้องร้องเรื่องอะไรแล้วประสบความสำเร็จ หรือเจ้าชะตานะคะมีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ไปรับตำแหน่งที่อื่นแล้วได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลดีแก่เจ้าชะตานะคะ ไม่ว่าดาวดวงใดที่เข้าไปในภพนี้นะคะ อย่างที่บอกก็จะมีทั้งผลดีและก็มีผลร้ายด้วยนะคะอ่าต่อมานะคะ เราก็มาดูดวงของดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์นี้หมายถึงตัวเจ้า เจ้าชะตาเองนะคะ ซึ่งมาจากตัวเองและก็ภพมรณะ เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์นะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยและได้เงินประกัน เห็นไหมคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะที่จิราพูดตั้งแต่แรกว่า เป็นลาภที่พึงประสงค์กับไม่พึงประสงค์ วันที่สิบเจ็ดนะคะ เดือนสิงหาคมดาวพระอาทิตย์ลงมาค่ะดาวพระอาทิตย์ลงมานะคะ อาจจะเจอดาวอังคารส่วนมากดาวอาทิตย์กับอังคารเจอกันมักจะได้เลือดค่ะมีเกณฑ์เลือดตกยางออกผ่าตัดอะไรทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้คนราศีตุลให้ระวังในช่วงนี้ก็คือขับรถขับราให้ระวังอุบัติเหตุระวังของมีคนอย่างคมอย่างเช่นมีดตะปูอ่า หรือเหล็กแหลมๆอะไรประมาณนี้ก็ให้ระวังอุบัติเหตุด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ไงคะคือจุดที่จิราบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ก็จะเข้ามานะคะ แล้วประมาณช่วงปลายเดือนของสิงหาคมราศีตุลมีความสุขค่ะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการงานมามากมายนะคะตอนนี้ต้องการพักผ่อนแล้วนะคะอาจจะเก็บตัวอยู่บ้านเงียบๆหรือจะไปในสถานที่ที่เงียบๆเก็บตัวนั่งอ่านหนังสือนั่งฟังเพลงสัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็จะมีคนที่ถูกใจ แล้วก็ คนที่ไว้วางใจอยู่ข้างๆนั้นด้วยนะคะถือว่าคนราศี ตุลนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมมีแต่ความสุขนะคะไม่มีอะไรมากมายนอกจากว่าให้ระวังเรื่องของมีคมและอุบัติเหตุเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคนราศีตุลนะคะอยากจะดูดวงย้อนหลังในเดือนกรกฎาคมสามารถดู ใต้คลิปนี้นะคะจิราจะวางลิงก์ของเดือนกรกฎาคมให้ค่ะสามารถดูได้อย่างต่อเนื่องกันเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จิราจะทำขึ้นมาค่ะ คลิปนี้จิราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ